มาครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่างไก่นะ อ่า เสียงยังไม่หายดีนะครับ ไม่ไม่สบายนิดหนึ่ง นะ เสียงเลยมาไม่ค่อยดุดันนะครับ มาไม่ค่อยเต็มนะ ก็คือ เผอิญ มีลูกค้ามาที่ร้านแล้วครับ คุณลุงแกสนใจนะ แกอยากแกเห็นเลื่อยญี่ปุ่นนะครับ อ่า แกอยากจะลองเล่นบ้าง อยากจะลองใช้บ้างแกอยากจะรู้ว่า มันเป็นยังไง ใช้งานแล้ว จะหาอะไรได้ไหม อ่า ความคงทนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ นะ ก็คือ ก็อยากอยากอยากรู้อยากลองอยากใช้ครับ แต่ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจนะ อ่า ทีนี้ผมจะมาพูดข้อแตกต่างให้ฟังระหว่าง อ่าเลื่อยที่ใช้ใช้กันอยู่ในบ้านเรากับพวกเลื่อยมือสองญี่ปุ่นนะครับ ว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค ก็ สำหรับเลื่อยยนต์ญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะมีมือสองญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี หลาย เกรดหลายยี่ห้อนะครับ หลายแบบนะ แล้วแต่เขาเรียกนะเออ อันนี้เขาเรียกเลื่อยจับหลังนะครับ นี่เลื่อยจับหลังจับด้านหลังนะครับ แล้วจะมีอีกทรงหนึ่งคือเรียกเลื่อยจับบนนะครับอ่า ตัวนี้ก็จะตัวเล็กกว่ารุ่น สามพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่น สามสิบสอง ซีซี อ่ารุ่นเล็กกว่าเครื่องยนต์ เล็กกว่าเลื่อยยนต์รุ่น สามพันแปดร้อย นะครับ แรงม้านะ อ่ามันจะน้อยกว่านะครับ นะ ข้อดีของเลื่อยยนต์ญี่ปุ่นก็คือ งานโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงครับ พลาสติก เสื้อลูกข้ออะไรพวกนี้ค่อนข้างทนนะ ค่อนข้างดีเลยแหละ นะครับ ข้อด้อยก็คือเรื่องอะไหล่ชิ้นส่วนภายในนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่ไม่มีขายนะ อ่า อันนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าไม่มี พังก็ทิ้งเลยนะครับ ถ้าเป็น ชุดภายในก็คือทิ้งเลย แต่ส่วนส่วนพวกคาร์บูเรเตอร์นี่ก็ผ้าปั๊มบางตัวก็มีนะครับ อ่า แล้วก็ อ่าสเตอร์ล่ะครับช่าง พวก อุปกรณ์สิ้นเปลืองโซ่บาร์โซ่บาร์โซ่บาร์นี่ก็ ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าโซ่เขาจะใส่โซ่เล็กนะ จะไม่เหมือนโซ่ โซ่บ้านเรานะ ก็แล้วแต่ตัวนะครับว่าเขาจะใส่สเตอร์ตัวไหนมานะ สเตอร์หนึ่งทับสี่หรือสามทับแปดนะ ของญี่ปุ่นจะเล่นเป็นสเตอร์หนึ่งทับสี่ซะส่วนส่วนมากนะครับสามทับแปดจะน้อย นะครับ แล้วก็ชุดสเตอร์ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ที่ซื้อนะ ผมเองก็เอามาลองใช้ดูก็ยังไม่เคยเปลี่ยนสเตอร์นะ เครื่องก็ยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะ ก็ตัดได้เยอะอยู่ นะครับ น่าจะมีเท่าที่ดูนะครับ อาจจะมีดัดแปลงนิดหน่อย นะ ก็คือ ส่วนตัวผมเองคือมันยังไม่หมดไงผมเลยไม่ไม่ไม่ได้ทำนะ อ่ายังยังยังไม่ได้ดัดแปลงยังไม่ได้ลองหาชิ้นส่วนอะไรตัวไหนใส่ยังไงดัดแปลงยังไงนะก็คือตอนนี้มัน มันยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะ ก็เลยไม่มียังไม่ยังไม่เจอปัญหาตรงนี้แต่ก็คงจะเจอ นะครับ อ่า แล้วก็ ถ้าถามว่าเรื่องการใช้งานนะถ้าเราผสมสองทีอะไรได้ปกตินะครับเครื่องพวกนี้ดูจากชิ้นส่วนอะไหล่ภายในจากเครื่องที่ผมเคยรื้อค่อนข้างทนครับแล้วก็ไม่จุกจิกก็คือ เครื่องร้อนๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำงานได้เลยนะครับเพราะว่าคอยไฟก็ลูกใหญ่กว่านะ ซีลก็หนากว่า นะเหล็กเหล็กงานด้านในนี่ก็ดี นะครับ อ่า จะปัญหาก็จะมีแค่ชุดสเตอร์ชุดโซ่นะอาจจะหายากนิดนึงนะอาจจะต้องทำอาจจะต้องรอนานนะไม่งั้นอาจจะต้องซื้อเครื่องใหม่มา spare งานพวกซากเก่าๆมาเปลี่ยนเอานะครับ นะปัญหาก็จะมีช่วงนี้ อ่าถ้าเรื่องการใช้งานอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะเท่าๆที่ผมสัมผัสหรือลองเล่นดู นะครับ อ่ะ ทีนี้ จะมีลักษณะที่ว่าในเรื่องของการตัด ทำไมเครื่อง ญี่ปุ่นตัวเล็กๆทำไมถึงแรงจังหนึ่งท่อเขาค่อนข้างโล่งนะตัวเล็กแค่เนี้ยแต่เสียงดังมากนะครับ นะเสียงจะดังครับแล้วก็ รอบเขาจะไม่สูงนะครับ รอบเขาจะไม่สูงนะไม่สูงเท่าเครื่องพวกรุ่น ห้าพันสองร้อย ในบ้านเราใช้นะ อ่าเพื่อนๆเร่งเท่าไหร่รอบสุดมันก็อยู่เท่านั้นนะแป้นมันก็ไปของมันเรื่อยแต่มันไม่ถอยนะประเด็นคือไม่ถอยหมายความว่า เวลาไม้ใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปผมนะที่ผมเอา ตัว Echo เข้าไปทดลองตัดไม้ใหญ่ๆนะ อ่า บาโซ่ที่เขาใส่มาก็ประมาณนี้ครับก็คือตัดไปแล้วก็มันไม่ถอยเลยนะ ไม่ถอยหมายความว่าเครื่องเนี่ยไม่วูบลงเลยตามกำลังตามแรงตามรอบเลย ทำไมเครื่องถึงไม่วูบเพราะว่าโซ่ครับตัวโซ่กับบาร์เขาครับเนี่ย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  เนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนี่ยครับ ตัวโซ่กับบาร์เขาเนี่ยมันเล็กไงมันทำให้การฉุดลากของล้อเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้รับภาระที่เยอะครับ มันเลยทำให้การตัดเนี่ย smooth แล้วก็ไหลลื่นครับเหตุผลที่ ญี่ปุ่นใช้บาร์เล็กๆสั้นๆแล้วก็ใส่โซ่ที่เป็นลักษณะเดือยๆค้ำๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆเห็นไหม อ่า นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ นะ สมมุติเราใช้เครื่อง อ่า เลื่อยยนต์ ห้าพันสองร้อย ในลักษณะที่ว่าอยากให้ทนอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนใส่เป็นบาร์ที่มันมีขนาดบางกว่าบาร์พวกนี้มันจะบางอยู่ที่ อันนี้จะประมาณ หกมิล บาร์จะมีความหนาที่ประมาณหกมิลนะครับ เห็นไหมเออ อู้กล้องผมก็แทบไม่เห็น หกมิลนะครับ <coughs> แล้วก็โซ่ก็ ก็ถ้าเราใช้พวกเลื่อยยนต์ห้าพันสองเราก็ใส่บาร์หาบาร์ประมาณ หกมิล ไม่เกินเจ็ดมิลเนี่ยความหนา แล้วก็ใส่โซ่พวก สามทับแปด พี นะครับ มันก็จะทำให้การตัดแล้วอายุการใช้งานของเลื่อยยนต์เราจะอยู่ได้นานครับ แล้วก็ตัดได้ราบเรียบนะ หรือหาบาร์ได้ประมาณความไม่หนามากอะบาร์ประมาณ หกเจ็ด มิลเนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนสเตอร์เป็นสามสองห้า แล้วก็ใช้โซ่สามสองห้านะ น้อยคนนะครับที่จะใช้ส่วนมากใช้แต่โซ่ใหญ่ นะ ข้อแตกต่างระหว่างโซ่ใหญ่ก็คือมันหนักแรงกินแรงเครื่อง อ่า แต่ดีเข้าไม้ได้เร็วและกินได้กว้างครับ ไม้ไม่ค่อยหนีบบาร์ อ่า ข้อดีของโซ่เส้นเล็กก็คือ กินเนื้อไม้น้อย อ่า ประหยัดเนื้อไม้นะครับ แล้วก็ อ่า เบารอบเครื่องยนต์นะครับ ช่วยถนอมเครื่องยนต์เรา แต่ข้อเสียก็คือ พอร่องมันแคบ การตกของไม้นี่ก็อาจจะมีหนีบ หนีบ หนีบได้ง่าย อาจจะหนีบเครื่องได้ง่ายประมาณนี้ครับ แต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็สามารถ ก็น่าจะใช้งานได้คล่องนะ อย่างผมเอาไปทดลองใช้ก็ ก็ใช้งานได้ แต่ถ้ามีฟันเฟืองนี่ก็ พอมันหนีบหรืออะไรหน่อยหนึ่งก็ มันเป็นหัวจักรตรงปลายๆเนี่ยนะเพื่อนๆ โซ่มันก็จะหลุดออกนะ มันอยู่ที่เราตั้งโซ่ด้วยนะ ต้องพยายามตั้ง ตั้งให้ตึง อ่า ระยะตั้งโซ่ที่พอดีก็คือ สามข้อตรงนี้ยกมาครับ สามถึงสี่เขี้ยวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยครับ ห้า ให้มันเกาะอยู่ประมาณนี้ ไม่ให้ลอยเยอะนะครับเพื่อนๆ เนี่ยไม่ให้มันตกอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ประมาณนี้ เพื่อนๆดูระยะล่างก็ได้ เนี่ยครับ ให้โซ่อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ลื่นครับ จะไม่ตึงนะครับเนี่ย อันนี้คือตึง ให้โซ่อยู่ประมาณนี้นะ ตั้งโซ่ครับ ดูด้านล่างเอาก็ได้ครับ นะ อย่างนี้หย่อนแล้วนะครับ หย่อนแล้ว นะ วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องเลื่อยยนต์นิดนึง นะ หลังจากที่เราไม่ได้พูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะ แล้วก็ คืองานประกอบมันดีอะครับ คอยไฟมันใหญ่นะ เครื่องญี่ปุ่นมันเลยร้อนมันเลยทำงานได้ หมดน้ำมันถังหนึ่งนี่ติดได้ ติดได้เลย นะ เออ ถ้าใครอยากรู้ลองพิสูจน์ดูครับ แต่ก็ จะยากเรื่องอะไรหน่อยนึง ก็แค่นี้ครับ ก็เรียนตามตรงสำหรับคนที่อยากลองนะ เออ ก็ เท่าที่ใช้มานะครับก็คือไอ้เครื่องเครื่องพวกนี้ ถ้าเรามาคิดกลับกันกับพวกเครื่อง ห้าพันสองร้อย สามพันแปดร้อย เนี่ย ถ้าเราอยากให้เครื่องมันไม่ร้อนหนึ่งก็คือ คือรอบมันสูงไงเพื่อนๆเพื่อนๆใช้รอบอยู่ประมาณกลางๆแค่พอให้โซ่กับบาร์มันกินไม้เข้าไปนะเร่งพอประมาณนะ นะ ผมว่ามันมันก็ตัดได้ทั้งวันเหมือนกันกับเลื่อยญี่ปุ่นนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะ ถ้ามันเป็นงานที่อะไรดีๆเนี่ยผมว่าร้อนก็ไม่มีปัญหานะ เออ อยู่ที่อยู่กับการที่เราตัดเบิ้ลเครื่องด้วยนะครับว่าเรา โถมแรงเครื่องมากไหมอย่างเงี้ยครับ ยกเว้นซอยไม้นะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับต้องใช้แรงนะ เออใช้แรงเครื่องเยอะนะ เออ แต่เลื่อยพวกนี้เขาออกแบบมาใช้สำหรับงานตัดตัดตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วครับเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ ตัดไม้ใหญ่นะ <laughs> ใช้ไม้น้อยๆอย่างเงี้ยครับใช้ประจำบ้าน ตัดฟืนเผาถ่าน นะก็ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้มาเกริ่นเกริ่นให้ฟังสำหรับ ท่านใดที่ อยากลองดูก็ลองฟังคำพูดผมไปพิจารณาดูอยากลองเล่นนะ ว่า ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้ ลองดูลองดูผมก็กำลังศึกษาเหมือนกันเพิ่งได้มาก็ ศึกษาไปแล้วสามสี่เครื่อง นะ แต่ก็เข้าใจหลักการแล้วก็ถามว่าชอบไหมชอบครับชอบชอบ ชอบในเรื่องของ เอ่อ มันติดง่ายนี่แหละอันดับแรกเลยชอบชอบในความที่ว่ามันติดง่าย นะ แล้วก็ชอบในเรื่องที่ว่าอ่า รูปทรงมัน นะ เหลี่ยมๆทู่ๆดูเป็นแข็งแรงดีนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นอลูมิเนียมอันนี้เป็นพลาสติก นะตัวนี้เป็น แมกนีเซียมนะ ก็นี่แหละครับชอบชอบทรงมันกับชอบที่มันติดง่ายแหละ แต่ก็พวกโซบานี่ก็ โซบาบ้านเราก็น่าจะหาได้นะถ้าเป็นสเตอร์สามทับแปดนะครับแต่หนึ่งทับสี่กับไอ้นี่ก็จะหายากนะ นะ ก็ถ้ามีพวกสเตอร์อะไรมาขายก็น่าเล่นนะช่วงนี้ก็ ฮับฮับครับก็แล้วแต่ครับใครอยากเล่นก็ต้องเป็นแนวรอรอของได้ รอหาอะไรได้ค่อยมาเล่นกันนะถ้าหาไม่ได้ก็ อย่าเพิ่งซื้อครับก็เล่นพวก ห้าพันสองร้อย ทั่วๆไปก่อนนะเวลาซ่อมบำรุงไปที่ไหนไปตัดไกลๆตัดอย่างเงี้ยก็จะได้เข้า service ตามร้านทั่วๆไปได้นะ เพราะบางร้านเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นพวกนี้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เน้นนะ เออ ครับเพราะผมผมเป็นร้านซ่อมไงผมเลยมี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 พวกนี้มาให้เล่นอย่างเงี้ยครับ หาอะไรเก่าๆมาเล่นประมาณนี้ โอเคครับแค่นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ